สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเกต นางสาว Onnachcha พึ่งฤทธิ์ในห้องเรียนภาษาไทยสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะมาชวนเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนสื่อสารสื่อความหมาย ในหัวข้อการเขียนย่อความค่ะ เราไปเรียนรู้กันค่ะว่าการเขียนย่อความนั้น เราจะเขียนได้ในลักษณะใดบ้างค่ะ การเขียนย่อความนั้นนะคะ เป็นการเขียนนะคะ ซึ่งเป็นการเก็บใจความสำคัญของเรื่องนะคะ มาเรียบเรียงใหม่ ให้สั้นกระชับแล้วก็ต่อเนื่องค่ะ แต่ยังคงสาระเดิมไว้อย่างครบถ้วนนะคะ การเขียนย่อความนั้นนะคะ มีส่วนประกอบอยู่2ส่วนค่ะ ส่วนที่1นะคะ จะเป็นการบอกที่มาของเรื่องค่ะ ส่วนที่2ค่ะ เป็นในส่วนของเนื้อเรื่องค่ะ ส่วนที่1บอกที่มาของเรื่องนั้นนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยประเภทของเรื่องค่ะ ว่าเรื่องนั้นนะคะ เป็นนิทานหรือนิยาย หรือบทความ หรือสารคดี หรือว่าจะเป็นข่าว หรือว่าจะเป็นประกาศค่ะ ส่วนประกอบต่อมาค่ะ ต้องระบุชื่อเรื่องค่ะ ว่านิทานเรื่องนี้ นิยายเรื่องนี้ บทความนี้ สารคดีนี้ หรือข่าวนี้เกี่ยวกับเรื่องใดค่ะ ส่วนประกอบต่อมาค่ะ เราต้องระบุถึงว่าเรื่องนี้ ใครเป็นผู้แต่งหรือเป็นผู้แปล หรือใช้นามแฝงใดในการเขียนของเรื่องนี้ค่ะ ต่อมานะคะ ระบุค่ะว่าเรื่องนี้ได้มีการตีพิมพ์ หรือมีการระบุว่าเรื่องนี้ได้เขียนวันเดือนปีไหนนะคะ ส่วนประกอบต่อมาค่ะ ในการบอกที่มาของเรื่องนะคะ ก็จะต้องบอกว่าเรื่องนี้นะคะ นอกจากผู้แต่งแล้ว มีหน่วยงานใดหรือสำนักพิมพ์ใด เป็นส่วนที่นำมาเผยแพร่นะคะ ในส่วนที่2นะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนะคะ อันนี้ถือว่าเป็นใจความสำคัญเลยนะคะ ของการเขียนย่อความค่ะ ซึ่งเด็กๆควรไปปฏิบัติตนนะคะ คือ1ละนักเรียนนะคะ จะต้องอ่านทำความเข้าใจเนื้อหาของเรื่องเนี่ยอย่างละเอียดเสียก่อนนะคะ ต่อมาค่ะ แต่ละย่อหน้านะคะ เด็กๆต้องสรุปใจความสำคัญให้ได้ของแต่ละย่อหน้าค่ะ เมื่อเราสรุปใจความสำคัญแต่ละย่อหน้าได้แล้วนะคะ เราก็นำมาเรียบเรียงนะคะ ให้สอดคล้องต่อเนื่องเป็นสำนวนของตนเองค่ะ โดยที่เราจะต้องคงสาระเดิมเอาไว้นะคะ แล้วเราก็ไม่ใช้อักษรย่อค่ะเด็กๆ หากเรื่องที่เราอ่านนั้นมีคำราชาศัพท์ ก็ให้คงไว้นะคะ เราไปดูรูปแบบกันบ้างค่ะ รูปแบบนะคะของการเขียนย่อความค่ะ ในส่วนที่1นะคะ ก็จะมีลักษณะคือบอก ประเภทของเรื่องนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเรา บอกประเภทว่าเป็นย่อความค่ะ เรื่องก็คือเรื่องที่เรานั้นนำมาย่อค่ะ ผู้แต่ง ใครเป็นคนแต่งเรื่องนี้ ที่มา ระบุ ถึงที่มาของเรื่องราวค่ะ หากเป็นหนังสือหรือเป็นนิทานนะคะ ก็จะมีหน้าระบุไว้นะคะ และ สุดท้ายในส่วนที่1นะคะ จะมีคำว่าความว่าต่อท้ายนะคะ ในส่วนที่2ค่ะ เป็นส่วนของใจความสำคัญนะคะ ที่เราอ่านอย่างละเอียดแล้วนำมาเรียบเรียงนะคะ เวลาที่เด็กๆเขียนนะคะ ตรงเนื้อหานะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องนี้ นักเรียนต้องย่อหน้าให้ตรงกับคำว่าย่อความนะคะ เราไปดูตัวอย่างการเขียนย่อความกันค่ะ ตัวอย่างการเขียนย่อความนะคะ ตามรูปแบบค่ะ ย่อความเรื่อง ตัวอย่างอันนี้เป็นเรื่องประเพณีลงแขกทำนาค่ะ ผู้แต่ง กระทรวงศึกษาธิการค่ะ ที่มา หนังสือแบบเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน้า 26 ความว่า ตรงส่วนนี้นะคะเป็นส่วนที่1ของการเขียนย่อความค่ะ ต่อมาค่ะ ส่วนที่2ค่ะ เด็กๆสังเกตนะคะว่าพอขึ้นต้นคำว่าประเทศไทย จะเห็นว่ามีการย่อหน้าซึ่งตรงกับคำว่าย่อความนะคะ นี่คือรูปแบบจุดสังเกตนะคะ ต้องย่อให้ตรงกันนะคะ ในส่วนของเนื้อเรื่องหรือเนื้อหานะคะ เพราะนั้นย่อมาแล้วนะคะ ก็จะได้ว่าประเทศไทยเป็นประเทศเกษตรกรรม ประชากรส่วนใหญ่ทำนาเป็นอาชีพหลัก การลงแขกทำนาช่วยให้งานสำเร็จในเวลาอันสั้น เป็นการปลูกฝังความรักความสามัคคีในหมู่คน ผ่อนคลายด้วยการร้องเพลงและการละเล่น การร่วมแรงร่วมใจกันทำนาในช่วงเวลาหนึ่งของชาวนา หรือเรียกว่าประเพณีลงแขก อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะเด็กๆของการเขียนย่อความค่ะ กิจกรรมฝึกทักษะการเขียนย่อความค่ะ เรามาฝึกกันนะคะ เด็กๆอ่านเรื่องเรื่องของมด ในหนังสือภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน้าที่ 85 ถึง 86 แล้วก็นำมาฝึกการเขียนย่อความตามรูปแบบการเขียนย่อความที่ได้เรียนรู้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาฝึกการเขียนค่ะ ตอนนี้เด็กๆไปอ่านหนังสือกันก่อนค่ะ เด็กๆอ่านหนังสือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาเริ่มฝึกทักษะกันค่ะเด็กๆ ในส่วนที่ 1 ค่ะ ตามรูปแบบนะคะ เมื่อเราอ่านแล้วเรื่องนี้เป็นนิทาน เราก็ต้องระบุประเภทนะคะ ก็คือย่อนิทาน เรื่อง ชื่อเรื่องนะคะ เรื่องของมด ผู้แต่งค่ะ สุมน อมรวิวัฒน์ ที่มา วารสารพุทธรักษา อันนี้คือต้นฉบับนะคะ แต่ที่เรากำลังย่อนิทานนี้ อยู่ในหนังสือแบบเรียนภาษาพาที ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ค่ะ ดังนั้นเราต้องระบุให้ชัดเจนอีกนิดหนึ่งค่ะ นอกจากวารสารพุทธรักษาแล้ว ยังมีในหนังสือแบบเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ด้วยค่ะ ซึ่งอยู่ที่หน้า 85 ถึง 86 ความว่า นักเรียนอ่านแล้ว เรามาทำความวิเคราะห์กันค่ะ ว่าใจความสำคัญของแต่ละย่อหน้านั้นเป็นอย่างไรค่ะ ย่อหน้าที่ 1 นะคะ เมื่อเด็กๆอ่านแล้วนะคะ ใจความสำคัญนะคะ ก็จะได้ช้างอันธพาลตัวหนึ่งละลานสัตว์ต่างๆ นี่คือใจความสำคัญของย่อหน้าที่ 1 ค่ะ ต่อมาค่ะ ย่อหน้าที่ 2 ค่ะ สัตว์ทั้งหลายต่างอวดกันจนกลายเป็นการโต้เถียงเกี่ยวกับการล้มช้างอันธพาล ย่อหน้าที่ 3 ค่ะ ก็จะได้ใจความสำคัญว่าพวกสัตว์แบ่งพื้นที่และต้นไม้ให้กับสัตว์แต่ละประเภท ย่อหน้าที่ 4 ค่ะ ใจความสำคัญก็จะได้ว่าต่างพวกต่างอยู่ ต่างขัดคอกัน โจมตีกัน ไม่ทักทายกัน ต่อมาค่ะ ย่อหน้าที่ 5 ค่ะ ใจความสำคัญนะคะ เกิดฝนตกหนักและมีพายุใหญ่ ต่อมาค่ะ ใจความสำคัญในย่อหน้าที่ 6 ค่ะ มดส่วนใหญ่รอดตาย สัตว์เล็กๆช่วยกันขนลูกอ่อน และสร้างรังชั่วคราวให้ พวกแมลงที่บินได้ไปหาอาหารมาช่วยเหลือ และย่อหน้าสุดท้ายค่ะเด็กๆ ย่อหน้าสุดท้ายนี้ เด็กๆค้นหาเจอไหมคะว่าใจความสำคัญนั้น คือข้อความใด เด็กๆเขียนลงไปได้เลยค่ะลูก เด็กๆได้ฝึกทักษะการเขียนย่อความไปแล้วนะคะ ดังนั้นเรามาฝึกกันอีกหน่อยค่ะ ฝึกให้เป็นเน้นให้คล่องค่ะ ดังนั้นกิจกรรมของเรานะคะ นักเรียนอ่านเรื่องเจ้าชายแตงโมค่ะ ในหนังสือเรียนภาษาพาทีชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 หน้าที่ 119 ถึง 120 แล้วนักเรียนนะคะมาฝึกทักษะการเขียนย่อความตามรูปแบบการเขียนย่อความที่ได้เรียนรู้ไปนะคะ ฝึกค่ะ อีกนิดนึงนะคะเด็กๆ เราจะได้ฝึกทักษะในเรื่องของการอ่านจับใจความด้วย และฝึกทักษะในเรื่องของการเขียนย่อความด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้นะคะครูเกตคงต้องขอลาเด็กๆไปก่อน แล้วเรามาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ